สวัสดีครับทุกคน ผม Matt Hall ครับผมตำแหน่ง Presidential Diamond ที่ doTERRA นะครับ และในวิดีโอนี้ผมจะมาพูดให้คุณฟังเกี่ยวกับวิธีการจ่ายค่าตอบแทนของ doTERRA มาดูโบนัสรูปแบบต่างๆ และวิธีการที่ทุกบาททุกสตางค์จะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าคุณ หรือในบัญชีคุณครับ จาก doTERRA ครับ ก่อนที่เราจะมาเริ่มกันนะครับ อันดับแรก ก่อนที่คุณจะมาดูวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะแนะนำให้คุณไปดูวิดีโอว่าทำไมคุณควรทำงานกับ doTERRA ครับ และผมจะใส่ลิงก์ของวิดีโอนั้นไว้ด้านล่างครับ มันจะทำให้คุณเข้าใจเกี่ยวกับสินค้าของเรา วิธีการทำงานของมัน แล้วก็วิธีการทำงานของบริษัทของเรานะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ คุณค่อยมาดูวิดีโอนี้นะครับ ว่าคุณจะสามารถได้รับคอมมิชชั่นอย่างไร หลังจากวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมีวิดีโอที่เจาะลึกกว่านี้ เกี่ยวกับตำแหน่งต่างๆนะครับ และกลยุทธ์ต่างๆด้วยครับ ที่จะช่วยคุณได้เมื่อคุณเริ่มทำงานกับพวกเรานะครับที่ doTERRA อ่ะ ตอนนี้เรามาดูแผนการจ่ายค่าตอบแทนกันนะครับ ก่อนที่ผมจะโชว์สกรีนของผมนะครับ แล้วเจาะไปทีละโบนัสนะครับ ผมอยากจะให้คุณเข้าใจอะไรสักอย่างหนึ่ง อย่างแรก แผนการตอบแทนของเครือข่ายทางการตลาด มันถูกออกแบบมาเพื่อการเสริมสร้างพฤติกรรมครับผม ผมต้องบอกเลยว่าในความคิดของผม แผนการจ่ายของ doTERRA เนี่ยเป็นแผนการจ่ายที่ดีที่สุดที่ผมเคยเห็นมาเลยครับ เชื่อผมผมเคยเจอมาหลายแบบแล้วครับ เพราะผมเป็นคนที่ชอบดูตัวเลขครับผม ผมชอบวิเคราะห์ตัวเลข คุณควรขับเคลื่อนพฤติกรรมที่ถูกที่ควร ผมจะพูดเกี่ยวกับสิ่งนี้ตอนที่พูดเกี่ยวกับโบนัส คุณต้องการจะแน่ใจว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า breakage ไม่มากเกินไป มันคือจำนวนเงินที่บริษัทสามารถสัญญาว่าจะทำการจ่ายได้ ซึ่งมันจะอยู่ในแผนการจ่ายค่าตอบแทนนะครับ แต่เพราะคุณต้องมีคุณสมบัติแบบนู้นแบบนี้ และข้อแม้นู้นข้อแม้นี้นะครับ คุณเลยไม่ได้เงินจำนวนนั้นทั้งหมดครับ และคุณจะเห็นนะครับว่าของ doTERRA เนี่ยโบนัสมันจะมี breakage น้อย คุณควรหาแผนการจ่ายเงินที่จ่ายระยะสั้น และมันง่ายที่จะสร้างรายได้นะครับ จากกิจกรรมของตนเอง 2. แผนการจ่ายเงินนะครับ ที่พัฒนาความเป็นผู้นำในระยะยาวครับ ซึ่งจะสร้างความอิสระทางด้านเงินและเวลา 3. ความเป็นไปได้ที่จะเกษียณจากการทำงานได้ ถ้าคุณอยากจะสร้างถึงระดับหนึ่งแล้วก็เลิกนะครับ ซึ่งระบบเราให้คุณทำเช่นนี้ได้ครับ รวมไปถึงโครงสร้างการจ่ายเงินของเราครับ และเรายังมีแรงจูงใจให้หรือ incentive กับคนที่เกษียณแล้ว ซึ่งจะสามารถให้เขาอยู่ในโหมดที่เติบโตได้ต่อไป แล้วคุณจะเห็นนะครับว่า doTERRA ไม่มีเพดานในการจ่ายค่าตอบแทน มันดีมากๆเลยครับ แล้วสุดท้ายนะครับผม คุณควรจะหาระบบการจ่ายค่าตอบแทนนะครับที่ไม่เปลี่ยนแปลง หลายบริษัทนะครับที่อยู่ในอุตสาหกรรม direct sale เนี่ยมักจะเปลี่ยนระบบหรือแม้กระทั่งโครงสร้างการจ่ายค่าตอบแทนครับผม ซึ่งมันจะยากต่อการสร้างธุรกิจนะครับ เพราะคุณไม่ทราบว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็เหมือนกันสำหรับทีมของคุณครับเขาอาจจะหมดใจหรือหมดไฟนะครับ เพราะว่าไม่มีใครทราบนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ถ้าคุณอยากเล่นเกม คุณควรรู้กฎของมันครับ ผมเล่าให้ฟังครับ เอาล่ะ นี่คือรูปที่แสดงให้เห็นแผนการตอบแทนของเรา ในภาพเดียวครับผม อย่างแรกที่ผมอยากจะโชว์นะครับ คือโบนัส 4 แบบหลักๆครับ ของ doTERRA นะครับผม แล้วผมก็จะอธิบายเกี่ยวกับ rank หรือระดับนะครับ ที่ เรียกว่า เส้นทางอาชีพใน doTERRA ครับ แล้วเรามาดู rank ทีละระดับกันครับผม เดี๋ยวผมจะอธิบายให้คุณฟังครับ แต่ว่ามันจะมีความแตกต่างเล็กน้อยนะครับ ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในสหรัฐนะครับ ถ้าคุณอยู่ในประเทศอื่นนะครับ มันอาจจะมีบางอย่างที่ไม่เหมือนกันครับ มันอาจจะมีความแตกต่างเรื่องจำนวนนะครับ แต่ว่าระบบมันยังเหมือนเดิมครับผม เรามาเริ่มกันเลยครับ Fast Start Bonus นะครับ คือโบนัสที่ขึ้นอยู่กับยอดขายของคุณครับ และยอดขายของคนที่คุณชวนเข้ามาร่วมในธุรกิจครับผม นี่คือรายได้ระยะสั้นของคุณนะครับ คุณจะทำมากน้อยแค่ไหนก็ได้ครับ มันมาจากยอดขายของคุณเลยครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณสมัครเข้าร่วมกับ doTERRA แล้วคุณไปสอนคลาส สอนคนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับ และคุณชวนเพื่อนเข้าร่วม คุณจะได้รับ 20% ของคะแนน PV จากยอดขายที่ทำได้ไปนะครับผม PV หรือ Point Value มันคือจำนวนคะแนนที่เราได้รับนะครับ มันจะแตกต่างกับดอลลาร์นะครับ เพราะว่าแต่ละประเทศมีสกุลเงินที่แตกต่างกันนะครับผม คือเราอยากได้สกุลเงินที่เหมือนกันนะครับ ที่เราจะจ่ายคอมมิชชั่นใน 50 ประเทศ เราต้องใช้ วิธีที่จะวัดที่แตกต่างออกไปนะครับ นั่นคือประโยชน์ของ PV นะครับ ตัว PV เนี่ยค่อนข้างจะมีค่าเท่าดอลลาร์นะครับ มันเกือบเท่ากับดอลลาร์หนึ่งครับแต่มันจะแตกต่างสำหรับแต่ละผลิตภัณฑ์นะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับผม สมมุติว่าคุณมีคนหนึ่งที่ซื้อสินค้ามูลค่า 200 PV แล้วกันนะครับ คุณก็จะได้ 20% ของคะแนนตรงนั้นนะครับ และ 20% ของสินค้าทุกชนิดที่เขาซื้อภายใน 60 วันแรกนะครับ 60 วันแรกนะครับ โอเค ทุกอย่างที่เขาซื้อภายใน 60 วัน ตัวอย่างนี้นะครับ คุณก็จะได้ประมาณ 40 ดอลลาร์สหรัฐ คือ 20% ของ 200 นะครับ นี่คือที่จะได้รับนะครับ แต่คุณสามารถแปลเป็นสกุลเงินของคุณเองก็ได้นะครับผม แต่คุณจะสามารถรับคอมมิชชั่นได้เนี่ยลงไป 3 ลำดับนะครับ ถ้าคนนี้เขาชวนคนเข้ามาทำธุรกิจด้วยนะครับ คุณอาจจะไม่รู้จักก็ได้ แต่เพราะว่าคุณเป็นคนชวนคนแรกเข้ามานะครับ คุณจะได้ 10% จากคนที่ 2 ถ้าเขาซื้อชุดเดียวกันนะครับ คุณจะได้รับเท่าไหร่นะครับผม คุณจะได้ 20 เหรียญ เป็นโบนัส จากออเดอร์ 200 เหรียญนะครับ แล้วถ้าคนนั้นเขาชวนคนมาอีก ออเดอร์อีก 200 เหรียญ คุณก็ได้ 10 เหรียญครับผม เป็นเรื่องที่ดีมากเพราะผมกับภรรยาเนี่ยได้ชวนคนมาลงทะเบียน100 กว่าคน ให้กับ doTERRA นะครับ ทุกครั้งที่ใครก็ได้นะครับใน100 กว่าคนนั้นชวนคนใหม่ๆเข้ามาทำนะครับ เราก็ได้ 10% ครับ มันเป็นสิ่งที่เยี่ยมมากๆเลยครับ คุณจะได้ส่วนแบ่งถึง 35% จากทุกๆยอด PV ของสินค้าแต่ละชนิดนะครับ จะถูกจ่ายให้กับคน 3 คนที่ใกล้ชิดกับยอดขายที่สุดครับ นี่คือโบนัสที่จะดีสำหรับธุรกิจของคุณมากที่สุดตอนต้นของธุรกิจ doTERRA โบนัสแบบที่ 2 นะครับ โบนัสแบบที่ 2 นะครับ มัน มีการออกแบบมาเพื่อให้สมาชิกมีการเคลื่อนไหวมากขึ้น และแชร์ผลิตภัณฑ์ให้คนมากมาย และเราก็มีโบนัสประเภท Power of Three มันเป็นโบนัสที่จะทำให้คุณอยากสร้างโครงสร้างธุรกิจที่ดี เพื่อความสำเร็จในระยะยาวนะ นี่คือพฤติกรรมที่โบนัสนี้สร้าง โอเค วิธีการทำงานของมันนะครับ ก็คือเมื่อคุณลงทะเบียนกับ doTERRA และอยากได้คอมมิชชั่น ผ่านการจ่ายค่าตอบแทนนะครับ คุณต้องทำการสั่งออเดอร์ 100 PV นั่นก็ประมาณ 100 เหรียญสหรัฐครับ ทุกๆเดือนนะครับ จะได้รับสิทธิการรับโปรโมชั่น มันขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์ที่คุณซื้อ มันอาจจะราคา 120 เหรียญก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวเลขที่สำคัญก็คือตัวเลขของ PV ครับ คุณต้องมียอด 100 PV LRP order นะครับผม มันเป็นการสั่งซื้ออัตโนมัตินะครับ ซึ่งจะทำให้คุณสามารถได้รับคอมมิชชั่น และพอคุณมี 3 คนที่ทำการสั่งซื้อสินค้าเดือนละ 100 PV ต่อเดือน แล้วคุณมี 600 PV ในยอดขายของทีม ยอดขายของทีมจะรวมคุณและระดับแรก แล้วคุณก็จะได้รับโบนัส 50 เหรียญทุกๆ เดือนเลยนะครับผม ตัวเลขนี้อาจจะแตกต่างในแต่ละประเทศนะครับผม ที่ประเทศบราซิลนะครับ ตัวเลขนี้คือ 200 reais นะครับ มันแตกต่างกันในทุกประเทศครับผม มันแตกต่างกันในทุกประเทศครับ แต่คุณสามารถหาข้อมูลได้ในหน้า Build Guide ในเว็บไซต์ แต่มันควรจะใกล้เคียงกันครับผม โอเค เพื่อความชัดเจนสำหรับตัวกำหนด 600 PV นะครับ จะรวมของคุณและของอีก 5 คนของระดับแรกของคุณนะครับ ถ้าทุกคนทำ 100 คะแนนนะครับ มันก็จะเท่ากับ 600 หรืออาจจะเป็นคุณกับอีกแค่ 3 คนก็ได้นะครับ ถ้าคุณช่วยให้เขาขายได้นะครับ ถ้าทุกคนขายคนละ 150 นะครับ เพราะแบบนี้คุณก็จะถึง 600 ได้นะครับ โดยที่มีแค่ 3 คนครับผม โอเค จากนั้นวิธีที่ทำให้คุณไปถึงเลเวลต่อไป 250 นี่เป็นวิธีที่จะกระตุ้นพฤติกรรมที่ถูกต้อง คุณก็จะต้องช่วย 3 คนนี้ ที่จะได้โบนัส 50 เหรียญสหรัฐ เขาก็แค่ต้องทำในสิ่งที่คุณทำมาแล้วนะครับ เขาก็ควรจะออกไปหา 3 คนนะครับนะ และทำยอดทีมให้ได้ 600 นะครับ สำหรับตัวเขาเองและ 3 คนในเลเวลแรก และเมื่อ 3 คนแรกของคุณนะครับ มี 3 คนแรกของเขาเองเนี่ย คุณก็จะได้ 250 เหรียญต่อเดือน ทุกคนครับนี่เป็นสิ่งที่เยี่ยมมากๆเลยนะครับ เป้าหมายของผมก็คือทำให้ทุกคนมาถึงระดับนี้ให้เร็วที่สุดให้ได้ คุณจะได้เงิน 2 เท่าของเงินที่ลงทุนไปนะครับ โดยที่คุณแค่ชวนคน 12 คนมาทำกับ doTERRA ทุกคนไม่ได้เติบโตเร็วเท่ากันนะครับ คุณอาจจะมีบางคนที่เติบโตไวกว่าคนอื่นนะครับ แต่การที่คุณจะได้เงิน 250 เหรียญทุกเดือนนะครับ โดยแค่ชวนคน 12 คนมาทำนะครับ เป็นสิ่งที่เยี่ยมมากๆจริงๆครับ และนี่มันแค่มาจากโบนัสเดียวนะครับ และพอเมื่อ 9 คนนี้นะครับออกไปหาคนมาสมัครอีกนะครับ แล้วเขาได้โบนัสเดือนละ 50 เหรียญ คุณก็จะได้โบนัส 1,500 เหรียญเลยครับ โอเค หลังจากที่คุณได้โบนัส 1,500 เหรียญนะครับ คุณก็จะสามารถรับได้อีกรอบหนึ่งครับ คุณก็มีอีก 3 คน โอเค ที่สั่งกันทุกเดือนเลยนะครับ แล้วคุณก็ได้โบนัส 1,500 เหรียญนะครับ แล้วก็โบนัส 50 เหรียญอีกครั้งครับ แต่คุณต้องได้ 1,500 เหรียญแรกก่อนนะครับผม ก่อนที่คุณจะได้จากกลุ่ม 3 คนกลุ่มที่ 2 ครับ คุณอาจจะมี 6 คนสมัครมาทำกับคุณนะครับ แต่คุณจะได้โบนัส 50 เหรียญครั้งที่ 2 เมื่อคุณได้โบนัส 1,500 เหรียญแล้วนะ คุณก็สามารถที่จะได้โบนัส 1,500 เหรียญ 2 ครั้งต่อเดือนเลยนะครับ อ่ะโอเคครับ สรุปว่านั่นก็คือ Power of Three Bonus นะครับ มันเป็นโบนัสที่เยี่ยมมากๆนะครับ แล้วมันมาจากไอตัว LRP order เนี่ยครับ การสั่งครั้งแรกของลูกค้าใหม่นะครับ ไม่นับนะครับ ตัว order ตอนสมัครนะครับ มันไม่ใช่การสั่งซื้อแบบรายเดือนครับ ดังนั้นยอดมันเริ่มในเดือนที่ 2 ที่ลูกค้าของคุณซื้อผลิตภัณฑ์กับเรานะครับ แล้วเราก็มี Unilevel Bonus นะครับผม ตัวนี้นะครับ นี่คือโบนัสที่กระตุ้นการทำงานแบบสม่ำเสมอกับบริษัท doTERRA เลยนะครับผม และสร้างยอดขายที่สูง doTERRA ทำบางอย่างที่ยอดเยี่ยมมากๆ พวกเขาจ่ายเงินให้ทั้ง 7 ระดับที่เปอร์เซ็นต์2% 3% 5 5 6 6 7 โอเค คุณจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์มันลดลงนะครับ เมื่อเราลงไปลึกมากขึ้นนะครับ นี่มันแตกต่างกับสิ่งที่บริษัทหลาย ๆ ที่ทำนะครับ สิ่งที่ทำให้มันดีมาก ๆ นะครับ ก็คือมันสร้าง 2 สิ่งด้วยกันครับ 1 มันจะสร้างความร่วมมือในทีมของคุณ เพราะแทนที่คุณจะให้คนทุกคนที่คุณชวนเข้ามาอยู่ในระดับที่ 1 อย่างเดียวนะครับ เพราะสมมุติว่าคุณได้ 10%จากทุกคนที่อยู่ในระดับที่ 1 ของคุณนะครับ โบนัสนี้จะกระตุ้นให้คุณหาคนมาลงในระดับที่ 2 และ 3 ของคุณนะครับ คุณไม่ได้แค่เปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่านะครับ ตอนที่คนเหล่านี้สั่ง แต่คุณก็ได้ช่วยหาคนมาให้ลูกทีมของคุณด้วยครับ มันจึงเป็นการสร้างบรรยากาศของความร่วมมือ แล้วคุณก็จะเห็นได้นะครับ ถ้าคุณตามไอ้ตัว power of three duplication เนี่ยครับ แล้วคุณไปแบบ 3 9 27 81 มันไม่มีทางที่จะเติบโตแบบ perfect หรอก แต่แค่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ คุณก็จะเห็นนะครับว่าคุณจะมีคนเข้ามาร่วมเยอะมากในระดับล่างๆนะครับ มากกว่าระดับแรก และ doTERRA ให้เปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่านะครับ ในกลุ่มคนที่ใหญ่กว่า ถ้าคุณจะกลับด้านเปอร์เซ็นต์การจ่ายนะครับผม แล้วได้เปอร์เซ็นต์สูงๆในระดับต้นๆ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ต่ำๆในระดับล่างๆนะครับ ตัวโบนัสนี้ก็จะจ่ายออกมาแค่ครึ่งเดียวนะครับ ของยอดที่ doTERRA จ่ายจริง โอเค doTERRA จึงเป็นบริษัทที่ใจดีมากๆ และฉลาดมากๆ เพราะว่าโบนัสพวกนี้มันเริ่มที่เปอร์เซ็นต์ต่ำๆนะครับผม มันเป็นโบนัสที่จะโตในระยะยาวครับผม มันจะค่อยๆโตครับ ของคุณนะครับ ซึ่งจะโตเยอะมากๆนะครับผม วันนี้นี่คือโบนัสที่สูงที่สุดที่ผมกับภรรยาได้จาก doTERRA ครับ โบนัสถัดไปคือโบนัส leadership หรือโบนัสผู้นำครับ นี่เป็นโบนัสที่จะผลักดันให้เราสร้างผู้นำมากขึ้นครับ ให้เราพัฒนาผู้อื่น เพื่อให้ได้มาซึ่ง leadership bonus ครับ และตอนนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับอันดับตำแหน่งครับ การที่คุณจะสามารถโตได้ใน doTERRA คุณจะเห็นรายได้มาตรฐานของคนทั่วโลกครับ ของคนที่อยู่ในแต่ละอันดับตำแหน่งครับ ทางบริษัทได้เอารายได้ของแต่ละคนมาแล้วก็หาค่าเฉลี่ยครับผม และพอผมพูดถึงแต่ละอันดับตำแหน่งนะครับผมก็จะพูดถึง leadership bonus ด้วย นี่คือยอดขายของทั่วโลกครับ แล้วเราก็เอายอดขายเนี้ยมาแบ่งออกมา 7%ครับ 7%นี้แบ่งมาเพื่อให้เหล่าผู้นำครับ มันเป็นมากกว่าแค่การ หารผลกำไรนะครับ มันคือ global volume ซึ่งหมายความว่าตัวเลขนี้คือยอดขายนะครับ ยอดขายเนี่ยถูกแบ่งออกมา 7%ครับ ซึ่งนี่มันมากกว่าถ้าเราเอากำไรมาแบ่งนะครับผม ต้องแบ่งแยกนะครับ เพราะว่าบางบริษัทเนี่ยพูดถึงการแบ่งกำไร แต่ของเราเนี่ยเราไม่ได้แบ่งกำไร เราแบ่งยอดขายครับ อีกทีนะครับนี่คือยอดขายนะครับของ doTERRA ที่ถูกแบ่งออกมา 7%ให้กับผู้นำมันจะมี 2-3 อันดับก่อนถึงอันดับ Elite นะครับ จะมี Manager ที่ทำยอดขายได้ 500 แต้มหรือ 500 PV นะครับ นี่คือยอดขายของคุณและทีมของคุณภายใน 1 เดือน หลายๆคนสามารถทำยอดนี้ได้ง่ายมากครับ Director เนี่ยคือคนที่สามารถทำ 1,000 ต่อเดือนนะครับผม Executive ก็ 2,000 ต่อเดือน พอผมพูดถึงยอดขายนะครับ เราไม่ได้บังคับว่าต้องเป็นโครงสร้างแบบไหนนะ และ Elite เนี่ยก็ 3,000 นะครับ Elite เนี่ยคืออันดับสุดท้ายนะครับผม แล้วก็ไม่ได้บังคับโครงสร้างเหมือนกัน คุณแค่ต้องมียอดขาย 3,000 PV นะครับผม นั่นอาจจะเป็นคุณและอีก 27 คน ทุกคนซื้อแค่คนละ 100 PV ก็ได้นะครับผม หรืออาจจะเป็นคุณกับอีก 14 คนนะครับ แล้วทุกคนก็ใช้จ่ายประมาณ 200 ต่อเดือน จะโครงสร้างยังไงก็ได้นะครับ ขอให้ทุกๆเดือนนะครับ คุณได้ 3,000 โอเค Elite ธรรมดาเนี่ย จากโครงสร้างการจ่ายรายได้ของเรานะครับผม ดูแค่จากโครงสร้างนี้ก่อนนะครับ ไม่ใช่อย่างอื่น รายได้เฉลี่ยของขั้น Elite เนี่ยคือ 375 เหรียญสหรัฐครับผม แต่ตอนเป็น Elite เนี่ยคุณอาจจะได้แค่100เหรียญก็ได้นะครับ หรืออาจจะได้มากกว่านั้นครับ เพราะผมและภรรยาเนี่ยเคยได้มากกว่า 1,000 เหรียญทำไม เพราะโบนัส Fast Start เนี่ยซึ่งขึ้นอยู่กับยอดของคุณเองนะครับ นั่นคือโบนัสที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณตอนเริ่มต้นครับ คุณจะเห็นได้นะครับว่าในกราฟเนี่ยว่าแต่ละโบนัสมีสี แต่ละสีแล้วเห็นความเติบโตนะครับ สีม่วงคือรายได้หลักของ Elite นะครับ สีม่วงตรงนี้นะครับ ก็คือ Fast Start Bonus แล้วสีน้ำเงินเนี่ยน่าสนใจมากขึ้น เวลาผ่านไปนะครับ สีเขียวก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับ และ Leadership Bonus ก็มากขึ้นด้วย โอเค หลังจาก Elite แล้วเราก็จะมาถึงอันดับที่มีข้อจำกัดนะครับ นี่คือ Premier นี่แหละจุดเริ่มต้นของ Leadership Bonus ครับ นอกจากไอ้ตัว Power of Three นะครับผม นอกจาก Fast Start Bonus นะครับ แล้วก็ตัว Unilevel พวก Premier เนี่ยก็จะได้ Leadership Bonus นะครับ ซึ่งมันจะกลายมาเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า Empowerment Bonus ครับ มันจะมีมูลค่าประมาณ 200 เหรียญสหรัฐนะครับ ต่อเดือน มันอาจจะเป็น 180 หรือ 220 มันจะขึ้นอยู่กับยอดขายทั่วโลกนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่ามีกี่คนที่ได้ระดับ Premier เดือนนั้น เพราะมันถูกหารกับคนเหล่านี้ แล้วนี่มันก็ถูกบวกไปแล้วนะครับ ในรายได้เฉลี่ยนะครับของพวก Premier นะครับผม ได้กันเฉลี่ย 876 เหรียญต่อเดือน อีกครั้งนะครับ คุณอาจจะเป็น Premier ที่ได้แค่ 500 เหรียญ หรืออาจจะเป็น Premier ที่ได้เป็นพันเหรียญ นี่คือตัวเลขเฉลี่ยที่คนที่อยู่ระดับ Premier กำลังทำได้ช่วงนี้นะครับ Premier ต้องขายได้เฉลี่ย 5,000 นะครับ 5,000 จากทั้งกลุ่มนะครับ แต่ต้องมี 2 ทีมที่ขายได้ทีมละ 2,000 ครับ ซึ่งนี่คือแรงจูงใจนะครับที่ทำให้เราต้องสร้างผู้นำคนอื่น นี่มันไม่ใช่แค่คุณกำลังทำยอดขายนะครับ คุณต้องสร้างยอดขายและสร้างผู้นำคนอื่นๆด้วยนะครับ เราต้องสอนเขาและช่วยเขาให้เป็นผู้นำได้อย่างดีนะครับ เพื่อให้เขาประสบความสำเร็จด้วยตัวเองได้ด้วยครับ ยิ่งคุณช่วยให้เขาสำเร็จมากเท่าไหร่นะครับ คุณก็จะยิ่งประสบความสำเร็จเท่านั้นครับ นั่นก็คือสาเหตุที่ผมชอบธุรกิจแบบนี้จริงๆครับผม ขนาดผมเองนะครับเป็น Presidential Diamond ที่ doTERRA ผมก็ยังไม่สามารถทำเงินได้มากขึ้นถ้าผมไม่ช่วยคนอื่นนะครับทำเงินได้มากขึ้นเหมือนกัน เราช่วยคนอื่น เรื่องเงินและเรื่องสุขภาพนะครับ ผ่านผลิตภัณฑ์ของเรา คุณต้องช่วยคนครับนะ และสำหรับ Silver คุณต้องมี 3 ขาระดับ Elite นะครับผมที่คุณชวนมาทำเองนะครับ แต่ละคนต้องถึงยอดขาย 3,000 นะครับผม โอเค แล้วคุณถึงจะเป็นระดับ Silver ครับ นี่เป็นระดับที่สำคัญมากๆนะครับใน doTERRA มันปลดล็อกหลาย ๆ อย่างมาก ๆ นะครับในระบบการจ่ายค่าตอบแทนของเรานะครับ อย่างเช่น พวก Unilevel Bonus นะครับ แล้วนอกจากที่คุณจะได้ Empowerment Bonus นะครับ คุณก็จะได้ตัว Silver Bonus นะครับ ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ 150 เหรียญนะครับ โบนัสผู้นำพวกนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนแปลงทุกเดือน ขึ้นอยู่กับยอดขายโดยรวมที่บริษัทสามารถนำเข้ามาได้ หารกับคนที่ถึงระดับนั้นๆนะครับ แต่ถ้าเราพูดถึงเฉลี่ยแล้วนะครับ คุณอาจจะคิดว่าได้ประมาณ 350 เหรียญนะครับ และโดยเฉลี่ยแล้วคนที่อยู่ระดับ Silver จะได้ 2,350 เหรียญต่อเดือนนะครับใน doTERRA งั้นเรามาดูระดับ Gold หรือทองนะครับผม คุณจะเห็นได้ว่าคุณต้องช่วยคน 3 คนขึ้นมาถึงระดับ Premier ซึ่งต้องขายได้เดือนละ 5,000 นะครับ และ 3 คนนี้จะมี 2 ขาที่ทำได้เดือนละ 2,000 ครับ สำหรับคนที่อยู่ระดับทองนะครับ โบนัสผู้นำของเขาจะอยู่ที่ประมาณ 750 เหรียญสหรัฐต่อเดือนนะครับผม และโดยเฉลี่ยคนที่อยู่ระดับทองจะได้ประมาณรวมโบนัสทุกอย่างแล้วนะครับ Unilevel Fast Track Power of 3 และโบนัสผู้นำจะได้ประมาณ 5,000 เหรียญต่อเดือนนะครับ โอเค อีกครั้งนะครับ ผมมีคนที่ระดับทองอยู่ในทีมที่ได้ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 เหรียญต่อเดือนนะครับ และผมก็มีระดับทองในทีมนะครับที่ทำได้ประมาณ 7,000 ถึง 9,000 เหรียญต่อเดือนนะครับ ซึ่งนี่คือรายได้เฉลี่ยนะครับผมไม่ใช่คำสัญญาครับ โอเค มันขึ้นอยู่กับยอดขายของคุณจริง ๆ ครับ อ่ะ แล้วมาดูตัว Platinum นะครับผม คุณจะเห็นว่ามันง่ายมากๆ เมื่อคุณช่วย 3 คนถึงระดับ Silver คุณจะเป็นระดับ Platinum ครับ ซึ่งจะเฉลี่ยอยู่ที่ 9,226 เหรียญต่อเดือนนะครับ และถ้าคุณได้อีกขาหนึ่งที่เป็น Silver นะครับ คุณก็จะกลายเป็น Diamond ครับ ซึ่งจะได้ประมาณ 1,700 เหรียญต่อเดือนครับ แล้วตอนนี้เรามาดูระดับผู้นำที่สูงกว่านี้อีกนะครับ คุณจะอยู่ที่ระดับ Blue Diamond ถ้าคุณช่วย 5 คนได้ตำแหน่งทองครับผม ได้โดยเฉลี่ยประมาณ 38,000 เหรียญต่อเดือนนะครับ และระดับ Presidential Diamond ระดับของผมและภรรยา ระดับนี้นะครับต้องคุมขา Platinum 6 ขานะครับ และได้โดยเฉลี่ย 17,000 เหรียญต่อเดือน และนี่มันสิ่งที่น่าสนใจครับ เพราะมันไม่ได้หยุดที่แค่ตรงนี้ เมื่อคุณถึงระดับ Presidential Diamond อย่าลืมนะ คุณอยากได้ระบบการจ่ายรายได้ ซึ่งสามารถให้คุณเกษียณได้วันหนึ่งถ้าคุณอยาก แต่ก็ยังมีแรงจูงใจให้คุณสร้างต่อไปอีกนะครับ และพอพวกเราเป็น Presidential Diamond นะครับ ทางบริษัทเนี่ยก็ให้พวกเราเปิดบัญชีที่ 2 นั่นเองครับผม ในนามของเราเองเลยครับ และเราก็พัฒนาบัญชีที่ 2 ต่อไปนะครับ อ่ะ ระหว่างที่ช่วยให้บัญชีที่ 2 โตนะครับ เราก็จะถึงระดับที่เรียกว่า Double Diamond นะครับผม ถ้าบัญชีนี้เป็น Diamond เราจะเป็น Double Diamond มันไม่มี limit จริง ๆ ครับ ตลอดเวลานะครับ ผมและภรรยาผมนะครับ ก็จะคิดว่ามีวิธีอะไรบ้างที่จะทำให้ธุรกิจของเรากับ doTERRA เนี่ยโตขึ้นแล้วก็ดีขึ้นอีกนะครับ เพราะระบบการจ่ายค่าตอบแทนถึงแม้ว่าจะให้คุณเกษียณได้ มันก็ยังมีแรงจูงใจให้เราทำต่อไปนะครับผม โอเค ดังนั้น นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะแชร์กับคุณในวิดีโอนี้ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวผมถอยกลับไปนิดนึง ออกจากตรงนี้ก่อน อย่าลืมนะครับ มันเกี่ยวกับพฤติกรรมนะครับ Fast Start Bonus เนี่ย มันเป็นโบนัสที่ช่วยผลักดันและขับเคลื่อนทีมนะครับผม มันทำให้ทุกๆคนตั้งแต่วันแรกที่ทำเลยนะครับ อยากที่จะแชร์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของพวกเราเนี่ย Power of Three Bonus เนี่ยจะช่วยสร้างโครงสร้างของเรา และช่วยเราเลื่อนขั้น และระดับเหล่านี้ใน doTERRA นะครับ จะช่วยผลักดันการสร้างผู้นำโบนัสผู้นำก็จะช่วยผลักดันการสร้างผู้นำคนอื่นๆอีก เพราะพอคุณสร้างผู้นำคุณก็จะได้ค่าตอบแทนมากขึ้นเรื่อยๆครับ ผมลืมบอกไป สำหรับระดับแพลตตินัมนะครับ โบนัสผู้นำที่เขาได้ต่อเดือนจะประมาณ 1,500 เหรียญสหรัฐ Diamond ก็จะได้ประมาณ 4,000 เหรียญต่อเดือน Blue Diamond ก็จะได้ประมาณ 12,000 เหรียญต่อเดือนนะครับ และ Presidential Diamond ก็จะได้ประมาณ 30,000 เหรียญต่อเดือนเลยนะครับผม นี่ชัวร์ๆเลยเมื่อคุณได้ตำแหน่งครับ อีกรอบนะครับ มันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้บ้างนะครับ และตอนที่คุณอยู่ระดับที่สูงมากๆ มันก็จะเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้ มันมากกว่าในระดับสูง เพราะในระดับที่สูงมีคนน้อยกว่าที่ต้องแบ่งกำไร นี่คือแค่ตัวเฉลี่ยนะครับ Diamond 4,000 นะครับ Blue Diamond 12,000 และ Presidential Diamond ประมาณ 30,000 ต่อเดือนครับ และรายได้อื่นๆ โดยเฉลี่ยเราก็พูดถึงแล้วนะครับ อ่ะ นั่นคือแผนการส่วนแบ่งรายได้นะครับ ถ้าคุณมีคำถามนะครับ ใส่คำถามลงในคอมเมนต์ข้างล่าง ถ้าคุณยังไม่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว doTERRA นะครับ คุณกำลังพลาดโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากๆจริงๆครับ 1 คือเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นด้วยผลิตภัณฑ์ดีๆ 2 คือการเปลี่ยนชีวิตตัวเองทางการเงินระหว่างที่ทำครับ ผมแนะนำให้คุณเข้ามาในครอบครัว doTERRA ครับผม สมัครกับคนที่ชวนคุณเข้ามาดูวิดีโอนี้นะครับ แต่ถ้าผมเป็นคนชวนคุณมาดูวิดีโอนี้เอง ข้อมูลการติดต่อของผมจะอยู่ใต้วิดีโอนี้นั่นเองครับ แล้วคุณก็สามารถส่งอีเมลหรือ Whatsapp มา โอเค หวังว่าคุณชอบวิดีโอนี้นะครับ ถ้าคุณมีคำถามนะครับผม ใส่ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ เจอกันใหม่ครับ bye